When we speak the word of God,
ตรงนี้สำคัญมากนะคะเมื่อเราพูดถ้อยคำของพระเจ้าออกมา
you're literally allowing light to enter your soul.
คุณกำลังเปิดโอกาสให้กับความสว่างที่จะส่องเข้ามาในจิตใจของคุณ
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, we still want to continue talking about developing a healthy soul.
เราเองก็อยากจะแบ่งปันกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาจิตใจของเราให้แข็งแรงขึ้น
And we want to be really grounded in this truth
แล้วเราเองก็อยากที่จะหยั่งรากลึกลงในความจริงนี้
that the condition of our soul determines every area of our life.
เพราะว่าสภาพในจิตใจของเราก็จะเป็นตัวกำหนดถึงชีวิตภายนอกทุกด้านของเราด้วย
And so we can use the truths in the scriptures
เราจึงสามารถที่จะใช้ความจริงจากพระคัมภีร์
and the ministry of the Holy Spirit
แล้วการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์
to develop a healthy soul.
ที่จะช่วยเราในการพัฒนาจิตใจของเราให้แข็งแรง ขึ้น
You know, the Bible says that all the issues of life flows from our heart.
พระคัมภีร์บอกว่าทุกสิ่งนั้นก็ล้วนผุดออกมาจากใจ
So to guard our heart is the most important priority in our lives.
ดังนั้นการที่เราจะปกป้องจิตใจของเราเอาไว้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา
All right, so if you're new and to this channel and you have not subscribed, please do so.
ถ้าคุณเองยังใหม่สำหรับช่องนี้นะครับและยังไม่ได้กด subscribe ยังไงอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
And take advantage of all the powerful, life-changing teaching in this channel.
เพราะคุณเองก็จะได้รับประโยชน์แล้วก็คำสอนดีๆจากช่อง YouTube ช่องนี้
And, uh, also share this video every time with your loved ones.
แล้วก่อนที่เราจะแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้ายังไงแชร์วิดีโอนี้กับคนที่เรารักคนที่เรารู้จักก่อน
So we were talking last time, we were talking about doorways to our soul.
เพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของประตูเข้าที่เข้าสู่จิตใจของ เรา
You know, we learned that what we put before our eyes consistently affects our soul.
เราก็เรียนรู้ไปว่าอะไรก็ตามที่เราคอยเฝ้าดูอยู่เสมอก็จะส่งผลกระทบกับจิตใจของเราด้วย
And what we put into our ears affect our soul.
และอะไรก็ตามที่เราใส่เข้าไปทางหูของเราก็จะตกลงไปหรือมีผลกระทบกับจิตใจของเราด้วยเหมือน กัน
Then we also talked about what we say consistently affects our soul.
แล้วเราก็ยังพูดถึงสิ่งที่เราพูดออกมาเป็นประจำสม่ำเสมอก็จะส่งผลกระทบกับจิตใจของ เราด้วย
You know, the Bible shows us that these are the doorways into the human soul.
พระคัมภีร์เปิดเผยกับเราว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นประตูที่จะเข้าไปสู่จิตใจของมนุษย์
So when we put godly things before our eyes,
เมื่อเราคอยเฝ้ามองดูสิ่งต่างๆที่มาจากพระเจ้าเสมอ
godly things into our ears,
หรือว่าสิ่งต่างๆของพระเจ้าที่เราจะใส่เข้าไปทางหูของเรา
and speak the things of God from our mouth,
แล้วก็พูดสิ่งต่างๆที่เป็นถ้อยคำของพระเจ้าออกมาจากปากของเรา
we can develop a healthy soul.
เราก็สามารถที่จะพัฒนาจิตใจของเราให้มีความแข็งแรงขึ้นได้
And so We were reading last time from Ephesians four twenty-nine
เมื่อครั้งที่แล้วเราก็ได้อ่านกันไปจากในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบเก้า
that we must speak words that build up.
ว่าเราควรจะพูดคำพูดที่เสริมสร้าง
What does it mean?
หมายความว่ายังไง หรอ
It means we can speak words that tear down.
หมายความว่าเราก็สามารถพูดคำพูดที่มันจะทำให้ทุกอย่างแย่ลงก็ได้
Whether it's tearing down others
ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายจิตใจผู้อื่น
or it's tearing down our own life.
หรือว่าทำร้ายชีวิตของเราเอง
So the basic truth is this.
ความเป็นจริงที่เรียบง่ายเลยก็ คือ
What we say from our mouth consistently matters a lot in our lives.
คำพูดของเราสิ่งที่เราพูดออกไปจากปากของเรานั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากต่อชีวิตของเรา
So let me show you some more scriptures before we move on to some, uh, new, uh, new, uh, points.
ผมก็อยากจะให้คุณดูจากข้อพระคัมภีร์เพิ่มเติมนิดนึงก่อนที่เราจะไปพูดถึงในอีกหัวข้อหนึ่ง
In Proverbs twenty-one twenty-three, a familiar scripture says this.
ในสุภาษิตบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์ที่เราทุกคนน่าจะรู้จักดี
Whoever guards his mouth and tongue keeps his soul from troubles.
ผู้ใดก็ตามที่รักษาปากและลิ้นของตน ก็รักษาจิตใจของเขาเองให้พ้นจากความยากลำบากทั้งหลาย
Notice what the wisdom of God is saying.
เห็นไหมว่านี่คือสิ่งที่เป็นสติปัญญาของพระเจ้าได้สอนเรา
Whoever guards his mouth.
ว่าใครก็ตามที่รักษาปากและลิ้นของตน
You know, this is not just talking about speaking bad things to other people.
ตรงนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงการที่เราไม่ควรจะมีคำพูดหยาบคายหรือพูดไม่ดีต่อคนอื่นเท่านั้น
Obviously, that is important,
ซึ่งตรงนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำอยู่แล้ว
right? That we use words that is godly.
เราก็ควรที่จะใช้คำพูดที่เป็นไปตามแนวทางของพระเจ้า
But this is also talking about how we talk to ourselves.
แต่ในข้อนี้ก็ยังพูดถึงการที่เราเนี่ยพูดกับตัวเอง
How we talk about our identity, how we talk about our future, our life.
เราพูดยังไงเกี่ยวกับตัวเราเอง เกี่ยวกับชีวิตของเรา ตัวตนจริงๆของเรา
Because notice there is a connection between your mouth and your soul.
เพราะเห็นไหมว่ามันเชื่อมโยงกันระหว่างสิ่งที่ออกมาจากปากของคุณและสิ่งที่อยู่ในใจของคุณ
Now the truth is this, right?
ความเป็นจริงก็คือ
What we believe in our heart, we will speak from our mouth, obviously.
อะไรก็ตามที่ใจของเราเชื่อแบบนั้นเสมอเนี่ยเราก็จะพูดออกมาจากปากของเราด้วย
But when we what we speak consistently also forms beliefs in our hearts.
แล้วสิ่งที่เราพูดออกมาจากปากของเราเป็นประจำมันก็จะกลับเข้าไปแล้วก็กลายเป็นความเชื่อในใจของเราไปด้วยเหมือนกัน
So it's a two-way impact here.
มันก็เลยส่งผลกระทบในสองด้านด้วยกัน
When we believe something from the Word of God,
เมื่อเรานั้นน่ะเชื่อสิ่งที่เราเห็นจากถ้อยคำของ พระเจ้า
we must immediately speak from our mouth.
เราก็จำเป็นที่จะต้องฝึกพูดออกมาด้วยปากของเรา ด้วย
All right, and that is how we keep our soul in a healthy place.
เพราะตรงนี้จะเป็นวิธีที่เราจะสามารถรักษาจิตใจของเราให้อยู่ในสภาพที่แข็งแรงตลอดไปได้
Uh, Proverbs eighteen twenty-one says
ในสุภาษิตบทที่สิบแปดข้อยี่สิบเอ็ดได้บอก ว่า
that death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit.
ความตายและความเป็นอยู่ในอำนาจของลิ้นและบรรดาผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน
You know, we can speak death into our soul or life into our soul.
เราสามารถพูดสิ่งที่เป็นความตายหรือสิ่งที่เป็นชีวิตเนี่ยเข้าสู่จิตใจของเรา ก็ได้
And what the scripture is showing us is that what we say in our life all the time
สิ่งที่พระคัมภีร์สอนเราหรือเปิดเผยกับเราตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราพูดกับตัวเองอยู่ตลอด เวลา
will produce fruit in our lives.
ก็จะทำให้เกิดผลตามนั้นในชีวิตของเราเหมือนกัน
Why?
ทำไมล่ะ
Because the more we, the more we say negative things,
เพราะว่ายิ่งเราพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีอยู่ตลอด
the more wrong things get rooted in our soul.
สิ่งไม่ดีเหล่านั้นมันก็จะออกรากอย่างรากลงในจิตใจของเรา
And then fruit comes forth.
แล้วในที่สุดผลของมันก็จะเกิดมา
But when we speak the word of God
แต่เมื่อเราเปลี่ยนใหม่ว่าเราพูดเป็นถ้อยคำของพระเจ้า แทน
and things that are consistent with who we are in Christ,
และพูดให้ตรงกันกับว่าตอนนี้เราเป็นใครในพระคริสต์แล้ว
we develop right roots in our soul,
เราก็กำลังพัฒนารากที่ถูกต้องที่จะเกิดขึ้นในจิตใจของเรา
which produces good fruits in our lives.
แล้ววันหนึ่งก็จะทำให้เกิดผลที่ดีขึ้นในชีวิตของเราด้วย
So what we are learning from the scriptures is this.
สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ก็คือ
There are undeniable doorways into our soul.
มันมีประตูที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยซึ่งเป็นประตูที่เข้าสู่จิตใจของเรา
We cannot keep on looking at the wrong things,
เราจึงไม่สามารถดูแต่สิ่งที่ผิดอยู่ตลอดเวลาได้
hearing the wrong things,
หรือฟังแต่สิ่งที่ไม่ดีอยู่ตลอดเวลาได้
and speaking the wrong things,
แล้วก็พูดแต่สิ่งที่ไม่ดีออกมาตลอด
and expect our soul to be healthy. We can't.
และจะมาคาดหวังว่าเราจะมีสุขภาพจิตที่แข็งแรงมันเป็นไปไม่ได้เลย
And so we have to watch what goes into our eyes, into our ears, and what we speak from our mouth.
เราจำเป็นต้องคอยระวังด้วยว่าเรากำลังดูอะไรเข้าไปในจิตใจของเราฟังอะไรเข้าไปในจิตใจของเราและอะไรที่เราพูดออกมาจากปากของ เรา
You know, so there are practical things we can do every day
เพราะมันก็มีสิ่งที่เราสามารถจะปฏิบัติได้ในทุกๆวัน
to develop a healthy soul.
เพื่อเราจะสามารถพัฒนาจิตใจของเราให้มีความแข็งแรงขึ้น
Now, it'll take some effort. It'll take some discipline.
มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องทุ่มเทนะในการจะทำแบบนี้หรือว่าเราก็จะต้องฝึกวินัยตัวเองที่จะให้ทำแบบนี้อยู่เสมอ
But it's worth it all.
แต่ว่าเมื่อเราทำแล้วเราก็จะเห็นผลที่มันคุ้มค่า มาก
Because when we have a healthy soul,
เพราะเมื่อไหร่ที่สุขภาพจิตของเราแข็ง แรง
and we see good fruits in our lives.
ก็จะทำให้เราเห็นผลที่ดีเกิดขึ้นในชีวิต ด้วย
All right, so Psalms one hundred nineteen, one oh five says,
ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหนึ่งร้อยห้าได้บอกว่า
Your word is a lamp to my feet and a light to my path.
พระวจนะของพระองค์เป็นตะเกียงแก่เท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่ทางของข้าพระองค์
Right? So what we understand is that the word of God connects us to the light of God.
เราจึงเข้าใจว่าถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยเชื่อมโยงให้เราเห็นความสว่างของพระเจ้า
All right, so when we speak the word of God,
ดังนั้นเมื่อเราพูดถ้อยคำของพระเจ้าออกมา
now this is important. When we speak the word of God,
ตรงนี้สำคัญมากนะคะ เมื่อเราพูดถ้อยคำของพระเจ้าออกมา
you're literally allowing light to enter your soul.
คุณกำลังเปิดโอกาสให้กับความสว่างที่จะส่องเข้ามาในจิตใจของคุณ
When you speak the word of God,
เมื่อคุณพูดถ้อยคำของพระเจ้า
you are releasing light into your life.
คุณเองก็กำลังปลดปล่อยความสว่างนั้นเนี่ยให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ
Why? Because the word of God is light.
เพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าเป็นความสว่าง
You know, so are we speaking words of darkness?
ทุกวันนี้เนี่ยเรามีคำพูดที่มาจากความมืดหรือ เปล่า
Or are we speaking words of light?
หรือเรากำลังพูดคำพูดแห่งความสว่าง
You know, if we speak words of light, your soul will be full of light.
ถ้าคุณพูดคำพูดแห่งความสว่างจิตใจของคุณเองมันก็จะเต็มล้นไปด้วยความสว่าง
And, you know, this is one of the reasons why the devil has captured the language and the vocabulary of people's lives.
แล้วนี่คือเหตุผลที่มารเองมันก็เข้ามายึดครองหรือทำงานอยู่เหนือคำพูดของผู้คน
Notice, I mean, people use cuss words in language.
เห็นไหมว่าในภาษาพูดที่เราพูดกันทุกๆวันเนี่ยผู้คนก็จะมีคำแช่งด่า
You know, they use words of darkness and death in their mouth, even as joke.
คำพูดหยาบคาย คำพูดที่เป็นความมืดออกมาจากปากของเขา บางครั้งก็เอามาทำเป็นเรื่องแบบล้อเล่น กัน
You know, the devil has made this kind of words uh, normal in everyday life.
มารมันก็เลยเข้าไปทำงานในชีวิตผู้คนให้หลงเข้าใจว่าคำพูดเหล่านี้มันก็แค่คำพูดธรรมดาพูดเล่นๆในชีวิต
It has become so normal in our world
กลายเป็นเรื่องที่ปกติในโลกของเราไปเลย อะ
that people don't even think about it twice.
จนผู้คนเองก็คงไม่ได้คิดทบทวนดี ๆ
The devil knows
มารมันรู้
that light or darkness travels through words.
ว่าความสว่างหรือความมืดทำงานผ่านทางคำพูด
So it's so important
จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ มาก
if we want our soul to be in the right place,
ถ้าเราอยากจะเห็นจิตใจของเราอยู่ในสภาพที่ถูกต้อง
we speak the word of God, which is full of light.
เราจำเป็นจะต้องพูดถ้อยคำของพระเจ้าออกมาซึ่งเต็มไปด้วยความสว่าง
So brothers and sisters, again, let me remind you,
พี่น้องทุกคนผมเองก็อยากจะขอย้ำเตือนกับคุณอีกครั้ง หนึ่ง
we, we have to be intentional.
ว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีความตั้งใจนะ
It's like this, right?
มันก็เหมือนกับแบบนี้
When you're about to eat food, maybe particularly at a restaurant,
เมื่อคุณกำลังจะทานอาหารอาจจะอยู่ที่ร้านอาหาร ก็ได้
you know, you make sure that, you know, the restaurant is clean.
คุณก็ต้องแน่ใจว่าเออร้านอาหารอันเนี้ยมันถูกสุขอนามัย
You know, the way they make it is clean.
วิธีการทำอาหารของเขาก็สะอาด
And what you are going to eat is beneficial for your body.
แล้วสิ่งที่คุณกำลังจะกินเข้าไปก็ต้องเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของคุณด้วย
You just don't want anything to get into your system,
คุณคงไม่อยากที่จะแบบให้สิ่งที่มันไม่ดีเข้าไปสู่ระบบการทำงานของร่างกายใช่
right? See?
ไหม
So we, we pay attention to these things.
เราก็จำเป็นที่จะต้องใส่ใจกับสิ่งเหล่า นี้
You know, how much more Should we pay attention to the things that enter our soul?
ดังนั้นสิ่งต่างๆที่จะเข้าไปสู่จิตใจของเราก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องใส่ใจด้วย
So we guard what we look at.
เราก็ต้องคอยปกป้องระวังสิ่งที่เราจะมองดู ด้วย
We guard what we listen to.
เราก็จะต้องคอยระวังสิ่งที่เราฟัง ด้วย
And we guard what we say.
และเราก็ต้องคอยปกป้องหรือระวังคำพูดของเรา ด้วย
Brothers and sisters, if we do this,
พี่น้องทุกคนครับ ถ้าเราทำแบบ นี้
we will have a healthy soul.
เราจะเห็นสุขภาพจิตใจของเราแข็ง แรงขึ้น
And we'll see good things in our lives.
แล้วก็จะทำให้เราได้เห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Heavenly Father, we thank you for this day filled with your favor and blessings.
พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่เต็มไปด้วยความโปรดปรานและพระพรของพระองค์
That in the midst of darkness, we have light.
ท่ามกลางความมืดมิดนั้นเรามีความ สว่าง
And we give you all the praise.
เราถวายคำสรรเสริญทั้งสิ้นแด่พระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Have a good day, everyone. God bless you.
ขอให้มีความสุขมากๆในวันนี้นะครับ และขอพระเจ้าอวยพร